ครูเบส ศรีวรรณกุล ประธานสภาศิลปินสร้างสรรค์สังคมและองค์กรภาคีเครือข่ายจัดงานพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ เยาวชนและบุคคลต้นแบบ เยาวชนและบุคคลดีเด่นแห่งปี เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2565 โดยมีหม่อมราชวงศ์ปณิธานจรูญโรจน์ นัดดาในพระเจ้าราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจรัสพรปฏิภาณ พระองค์เจ้าจรูญโรจน์เรืองศรี และพลเอกวิสันติ สศรีดา กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เป็นประธานมอบรางวัล ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ภายในงานมีเยาวชนและบุคคลที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมเข้ารับรางวัล นอกจากนั้นแล้วก็มีศิลปินนักร้องนักแสดงที่ได้รับรางวัลนี้ด้วย อาทิเช่น แอน สิเรียม ฟ้าใส ปวีณสุดา รุ่งสุริยา เขตธราเขต โจนัส แอนเดอร์สัน แพรววนิช เรืองทอง ปอนคุณพัฒน์ ครีมมี่ พลอยประภัส และศิลปินบอยแบนด์วง X1
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันเยาวชนแห่งชาตินะคะประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะซึ่งงานวันนี้นะคะเราจัดเฉลิมฉลองนะคะเนื่องจากวันคล้ายวันบรมราชสมภพนะคะถึง2รัชกาลนะคะนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะคะแล้วก็พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลรัชกาลที่8นะคะซึ่งทั้งสองพระองค์เนี่ยขึ้นครองราชย์ในขณะที่ทรงพระเยาว์นะคะเราก็เลยมีการจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติขึ้นเป็นประจำทุกปีซึ่งปีนี้นะคะก็เป็นการครบรอบ 9 ปีค่ะของการจัดงานจึงมาเป็น9ต้นแบบนะคะ9ความดีแล้วก็9ปีสภาศิลปินค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็มีหลากหลายสาขาแล้วก็หลากหลายประเภทนะคะช่วงก่อนนี้นะคะเราจะจัดงานเยาวชนและก็บุคคลต้นแบบซึ่งคัดเลือกจากคนทั้งประเทศในการส่ง portfolio เข้ามานะคะเป็นแฟ้มสะสมผลงานนะคะให้เหลือเป็น9คนสุดท้ายของประเทศค่ะแล้วก็ช่วงตอนเย็นนี้นะคะจะเป็นช่วงของประเภทศิลปินดาราและก็เยาวชนดีเด่นค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นเยาวชนดีเด่นและบุคคลดีเด่นแห่งปีค่ะ เราก็มีหลากหลายสาขาโดยเฉพาะศิลปินที่เห็นอย่างหลากหลายนะคะอาทิเช่นแล้วกันนะคะก็คือดร.สิเรียมนะคะก็จะได้สาขาผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อศาสนาก็จะเห็นได้ว่าพี่แอนเนี่ยทำงานเพื่อศาสนาแล้วก็เรียนด้านศาสนาและปรัชญานะคะจนสามารถคว้าปริญญาเอกได้ก็สมควรแก่การยกย่องค่ะคุณโจนัสเองนะคะก็เป็นนักร้องที่เป็นต่างชาติแต่สามารถมีหัวใจที่เป็นคนไทยแท้มากๆขับร้องบทเพลงต่างๆที่เป็นไทยได้อย่างแบบเต็มเปี่ยมจริงๆนะคะส่วนตัวคุณรุ่งสุริยาเองก็ชัดเจนนะคะทั้ง เรื่องแหล่นะคะเรื่องการขับร้องเพลงในการเป็นคอมเมนต์รายการต่างๆก็เป็นกรรมการที่ชัดเจนนะคะน้องปอนเองนะคะก็เป็นนักแสดง
ครับ
นำจากภาพยนตร์เรื่องพี่นาคก็ถือว่าเป็นดาวรุ่ง น้องเขตเองก็นักแสดงที่เก่งมากๆจากช่องเจ็ดสีนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นผู้สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยนะคะ แพรวนิชเรืองทองนี่ก็ชัดเจนนะคะเพิ่งคว้ามงหมาดๆจากประเทศโปแลนด์ก็คือมิสซูปรานะคะ รองอันดับหนึ่งส่วนอีกท่านหนึ่งก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ คุณประวินสุดาดูริงหรือน้องฟ้าใสนะคะ เป็น top 5 Miss Universe สร้างชื่อให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะ ตอนที่น้องฟ้าใสนะคะเดินทางไปประกวดที่ต่างประเทศในฐานะตัวแทนประเทศไทยนะคะ ก็มีแฟนๆนะคะไปส่งน้องฟ้าใสเนี่ยเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยแบบเยอะจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็สมควรแก่การยกย่องและอีกวงหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะคะ ก็คือศิลปินวง Exile นะคะซึ่งเป็นดาวรุ่งที่กำลังมาแรงที่สุดณตอนนี้นะคะ น้องกำลังจะมีผลงานที่ไปต่างประเทศด้วยนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ประเทศเกาหลี ยังไงก็ต้องฝาก T-Pop วงนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะชอบในเกิร์ลกรุ๊ปในบอยแบนด์ที่เป็นต่างชาตินะคะ เราก็อยากสนับสนุนความเป็น T-Pop ไว้ด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม
ค่ะสำหรับแอนนะคะก็ต้อง ก่อนอื่นก็คงต้องขอขอบคุณ แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะ ซึ่ง ตัวแอนเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสทนุบำรุง แล้วก็ดูแลพระพุทธศาสนามาโดยตลอดนะคะ แล้วแอนก็จะทำหน้าที่อันนี้ต่อไปนะคะ ขอบคุณครูเบสแล้วก็กรรมการทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็จะฝากทิ้งท้ายนะคะ ไม่ว่าตอนนี้เราจะเป็นยุคไหนวัยไหนหรือเพศใด ๆนะคะ เราสามารถที่จะรวมพลังที่จะสร้างสรรค์งานดีๆ เพื่อเด็กและเยาวชนได้ หลายคนอาจจะคิดว่าการจัดงานเยาวชนเนี่ยจะต้องจัดเพื่อเด็กอย่างเดียว แต่จริง ๆ แล้วเราจะต้องรวมพลังโดยเฉพาะรวมสรรพกำลังด้วยซ้ำไปที่จะมาสร้างสรรค์นะคะ สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะทำเพื่อเด็กและเยาวชนต่อไป หรือด้านอื่นๆ เราอยากให้ฝากถึงนะคะหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะหันมาสนใจ ในยุคที่เป็นยุค New Normal แบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างมากมาย โดยเฉพาะการคุกคามต่างๆ ทางเพศด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงนะคะ ตอนนี้ก็ถูกกระทำค่อนข้างเยอะ เราอยากจะฝากให้ทุกหน่วยงานนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันทำนุบำรุง แล้วก็ ทุกๆด้านเลยเลยกันนะคะ มันจะได้อยู่รวมกันอย่างมีความสุขนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ